หวานกลางกรุงปารีส ลิซ่า BLACKPINK ควงบอส เฟรเดริก ดินเนอร์ ร้านเครปดัง เลอเปอติโจสลิน แฟนคลับยอมใจไม่ถ่ายรูป เคารพความเป็นส่วนตัว ทำเอาโลกโซเชียลมีเดียสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อซุปเปอร์สตาร์สาวระดับโลก ลิซ่า lalisa มโนบาล ถูกพบเห็นขณะใช้เวลาร่วมกับเฟรเดริก อาร์โน ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยเป็นการปรากฏตัวในโมเมนต์ส่วนตัวที่อบอวลไปด้วยความสุข รายงานล่าสุดระบุว่า หญิงสาวชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ได้บังเอิญพบกับลิซ่าและเฟรเดริก อาร์โน ขณะที่ทั้งคู่แวะเข้าไปรับประทานเครป ขนมชื่อดังของฝรั่งเศส ณ ร้านเลอเปติจอสลิน ซึ่งเป็นร้านเครปชื่อดังในกรุงปารีส ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์เล่าว่า พวกเขาเดินทางมาที่ร้านนี้กับเพื่อนเช่นกัน ก่อนจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ได้พบกับสองคนดังระดับโลก ซึ่งเธอได้กล่าวชมว่าลิซ่าสวยมาก และทั้งคู่ก็ดูน่ารักมากขณะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ได้รับคำชื่นชมอย่างมากคือการตัดสินใจของผู้ที่พบเห็น โดยเธอเลือกที่จะเว้นระยะห่างเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับทั้งคู่ และไม่ได้มีการถ่ายภาพใด ๆ ออกมาสู่สาธารณะ การแสดงความเคารพต่อช่วงเวลาส่วนตัวของศิลปินครั้งนี้ทำให้เรื่องราวนี้ถูกเล่าต่อในลักษณะของเรื่องเล่าเซอร์ไพรส์ที่เต็มไปด้วยความเคารพ การพบเห็นครั้งนี้ยังเกิดขึ้นใกล้เคียงกับช่วงเวลาสำคัญ เนื่องจากวันที่ 7 พฤศจิกายน ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเฟรเดริก อาร์โน ซึ่งยิ่งทำให้โมเมนต์การดินเนอร์เครปในปารีสนี้ ถูกตีความว่าอาจเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองวันเกิดอย่างเรียบง่ายและเป็นส่วนตัว